สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน นี่คือปัญหาสังคมและสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญหน้าอยู่ มีคนญี่ปุ่นประมาณ 1,500,000 คน ส่วนใหญ่ในจำนวนนั้นเป็นผู้ชาย พวกเขาไม่เรียน ไม่ทำงาน และไม่เข้าสังคม แต่กลับซ่อนตัวอยู่ในห้องที่ปิดประตูแน่นหนา ซึ่งมีอนิเมะ เกม และอินเทอร์เน็ตเป็นเพื่อน พวกเขาตัดขาดการติดต่อกับสังคมโดยสิ้นเชิง ในจำนวน1 ใน 3 นั้นมีผู้ชายวัยกลางคนที่มีอายุ 40-50 ปี คนเหล่านี้ก็คือนีทของสังคมญี่ปุ่น หน่วยงานด้านสุขภาพของญี่ปุ่นกำลังพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ให้คนรุ่นหลังต้องทนทุกข์ทรมานกับชะตาแบบเดียวกัน วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสังคมที่แปลกประหลาดในประเทศญี่ปุ่น 3 ปีที่ผ่านมา โลกของโอนิชิ ยูโตะ ก็คือห้องในโตเกียวของเขาซึ่งมีเนื้อที่น้อยกว่า 10 ตารางเมตร เขานอนหลับในช่วงกลางวัน ตอนกลางคืนก็จะเล่นอินเทอร์เน็ตและดูการ์ตูน จนกระทั่งสว่างถึงจะเป็นเวลานอนของเขา ปีนี้โอนิชิอายุ 18 ปี เขาเลิกเรียนตั้งแต่ 3 ปีก่อนแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ปฏิเสธการติดต่อเพื่อนและครอบครัวทั้งหมด ทั้งวันมีเพียงกลางคืนเท่านั้นที่นิ่งเงียบ เมื่อตื่นนอนก็ออกไปกินข้าว แต่ในตอนนี้เขายังเต็มใจที่จะให้สัมภาษณ์อีกด้วย นั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างปกติมาก ในบรรดานี้ชาวญี่ปุ่น โอนิชิยูโตะบอกว่า ชีวิตที่มืดมนแบบนี้หากคุณได้สัมผัสมัน คุณจะสูญเสียความเป็นจริงไป และคุณไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว เมื่อพูดว่าทำไมถึงไม่ไปเรียนแล้ว โอนิชิก็ยากที่จะพูด เมื่อก่อนเขาเคยเป็นเด็กที่เก็บตัวมาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาพยายามรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะลงสมัครหัวหน้าห้อง ผลลัพธ์ก็คือล้มเหลว นั่นทำให้เขาได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก เขาทนต่อการเยาะเย้ยของเพื่อนร่วมชั้นไม่ไหว จึงลาออกจากโรงเรียน แต่เขาไม่อยากอยู่บ้าน เพราะรู้สึกว่าการสื่อสารกับพ่อแม่นั้นเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ดังนั้นจึงไปเช่าห้องอยู่ที่โตเกียว ค่าเช่าห้องและค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้มาจากพ่อแม่ที่ส่งให้เขาเป็นประจำ จริงๆแล้วพ่อแม่คิดว่าเขาเพียงแค่ต้องการอิสรภาพในช่วงเวลาหนึ่งก็เท่านั้น แต่คิดไม่ถึงว่าอิสรภาพในครั้งนี้ใช้เวลาถึง 3 ปี ใน 3 ปีนี้นอกจากโอนิชิจะนอน ดูการ์ตูนแล้ว ตอนกลางคืนจะไปกินข้าวคนเดียว สถิติที่ยาวนานที่สุดของเขาคือ 8 เดือน ที่เขาไม่พูดคุยกับใครเลย รวมถึงพ่อแม่ของเขาเองด้วย หากโอนิชิเป็นแบบนี้ต่อไป เขาอาจจะไม่ออกจากห้องนี้เลยเป็นเวลา 5 ปี 10 ปี หรือจนกระทั่ง 20 ปี เขาจะกลายเป็นสมาชิกกองทัพนีทของญี่ปุ่นโดยสมบูรณ์ มีอยู่วันหนึ่งในตอนที่โอนิชิกำลังกินหม้อไฟอยู่คนเดียว ก็ได้พบกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการช่วยเหลือกลุ่มคนที่เป็นนีทคนหนึ่ง ดร.คาโตะ เขาโน้มน้าวให้โอนิชิเข้าร่วมกลุ่มของพวกเขา นั่นก็คือการพูดคุยกับกลุ่มคนที่เป็นนีทเพื่อกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง ดร.คาโตะพูดว่า การฟื้นฟูสมรรถภาพจะประสบความสำเร็จได้ ก็คือเมื่อไดนามิกของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างนีทกับคนอื่นเปลี่ยนไป แต่อย่างแรกคือปล่อยให้นีทเหล่านี้ก้าวผ่านขั้นตอนนี้ไปด้วยตัวเอง หลังจากที่โอนิชิได้ไปที่กลุ่มนี้ก็พบว่าคนเหล่านี้มีอายุมากกว่าเขาทั้งนั้น คนบางส่วนก็อยู่บ้านมานานกว่า10 ปี ดังนั้นการที่พวกเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ แม้กระทั่งการพูดออกมาสักคำ นั่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้ว หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง โชว์เสื้อยืดที่เขาเพิ่งซื้อมาให้ทุกคนดู สิ่งนี้ทำให้ผู้ชมประหลาดใจมาก เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ซื้อของในร้านค้ามาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ถึงแม้ว่าในครั้งนี้โอนิชิจะไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาบอกว่ายิ่งอยู่ในห้องคนเดียวเป็นเวลานานก็ยิ่งออกมายาก เพราะความบอบช้ำทางจิตใจแบบนี้ได้กลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแรงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ยากที่จะถูกทำลายโดยคนภายนอก ระหว่างทางกลับบ้านเขาได้มองเมืองโตเกียวที่เฉยเมย ถึงแม้ว่าการกลับเข้าสังคมอีกครั้งนั้นยากมาก แต่เขาก็ก้าวผ่านก้าวที่สำคัญนี้ไปได้ แต่ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ได้ ซาโตะ โนดาฮิโร่ ปีนี้อายุ 38 ปี สิ่งที่เขาแตกต่างจากคนที่เป็นนีทหลายๆคนคือ เขาไม่ได้ขังตัวเองอยู่ในบ้านโดยไม่ออกไปไหน เขาไม่ได้ไม่พูดกับพ่อแม่ และเขายังคงทำงานอยู่ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้เป็นนีท เพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมา ก็ไม่เคยออกห่างจากบ้านเลย และใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่ตลอด หลังจากที่ซาโตะเรียนจบมหาวิทยาลัย ก็อยากจะเป็นผู้กำกับสารคดี แต่ด้วยความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ทำให้เขาท้อแท้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความกดดันในชีวิต เขายังคงตัดสินใจที่จะยืนหยัดในความฝันนี้ ถึงขนาดไปทำงานพาร์ทไทม์ที่สถานีโทรทัศน์โดยไม่รับค่าจ้าง นี่ทำให้เขามีรายได้น้อยมากตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยมา แต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่เคยทำงานประจำอย่างเป็นทางการเลย เขาไม่มีความรัก ยังไม่แต่งงาน เพียงเพื่อยืนหยัดในความฝันของตัวเอง ในช่วงแรกพ่อแม่ก็ยังสนับสนุนเขา แต่เมื่อเวลายืดยาวไป คนเราจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริง และต้องยอมรับว่าความจริง และความฝันที่เป็นจริงนั้นไม่ได้ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง ในช่วงนี้เขากำลังจะทำตัวอย่างวารสารสารคดี แต่ในการทำนั้นจำเป็นต้องจ่ายเงินตัวเอง เขาเปิดกระปุกออมสินที่เขาเก็บมาหลายปี พบว่าทั้งหมดมีเพียง 2,000 เยน หรือ 530 บาท เวลา 2 ปีเขาเก็บเงินได้เล็กน้อยแค่นี้เอง ดังนั้นเขาจึงอยากจะเอ่ยปากขอยืมเงินแม่ ต้องการยืม 1,000 เยน หรือ 265 บาท ผลสรุปก็คือ เมื่อแม่ได้ยินก็สติแตก คนที่อายุ 38 ปี ไม่มีแม้แต่เงิน 1,000 บาท แต่ท้ายที่สุดแม่ก็ยอมให้เขายืม และบอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
とりあえずその前に1000円ないと赤坂まで行けないんだよ。
もう本当にもう情けない、悲しくなっちゃうわよ、もう本当にもう。1000円のお金もない。恥ずかしいよりも情けなくてもうお母さん首でもくくりたいわよ、本当に。知らない。もう本当に最後だからね。
はい。
もう。
คำขอของแม่มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือต้องการให้ซาโตะหางานที่มีเงินเดือนอย่างเป็นทางการทำ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม พ่อของซาโตะบอกกับเขาว่า ตัวเขาเองได้เกษียณอายุแล้ว รายได้จะไม่เท่ากับเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้ก็พึ่งพาเงินบำนาญของการเกษียณอยู่ เมื่อเขาไม่อยู่แล้วก็จะไม่สามารถดูแลซาโตะได้แล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อของซาโตะก็มาหาเขา และยื่นคำขาดครั้งสุดท้ายให้เขา บอกว่าไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้อีกต่อไป แม้แต่ค่าอาหารพวกเขาก็จะจ่ายไม่ไหวแล้ว พ่อมอบกระดาษหนึ่งแผ่นให้ซาโตะ ให้เขาเขียนรายได้ของตัวเองไว้ทางด้านซ้าย และเขียนหนี้ของเขาไว้ทางด้านขวา หลังจากนั้นก็คิดวิธีที่จะชำระหนี้ที่ค้างเอาไว้ และยังเขียนแผนการในการชำระหนี้อีกด้วย จริงๆแล้วที่พ่อแม่ทำแบบนี้ก็เพื่อบังคับให้ซาโตะไปหางานทำอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ว่าการที่ซาโตะกินอยู่ที่บ้านจะไม่ต้องใช้เงิน แต่เขายังต้องตรวจสอบหนี้ค้างชำระของตัวเองอยู่ ซึ่งทั้งหมดเป็นเงิน 1,010,000 เยน หรือ 268,000 บาท สำหรับคนที่มีรายได้น้อยอย่างซาโตะ นี่เป็นเงินก้อนโตมาก ซาโตะคำนวณรายได้1ปีที่ผ่านมาของตัวเอง รวมถึงรายได้จากงานพาร์ทไทม์ต่างๆ รวมกันแล้วมีอยู่ 1,700,000 เยน หรือ 451,300 บาท ดูเหมือนว่าจะสามารถครอบคลุมหนี้ค้างชำระของเขาได้อย่างสมบูรณ์ แต่นอกจากซาโตะจะกินข้าวที่บ้านทุกเดือนแล้ว ยังออกไปกินข้าวนอกบ้านอีกด้วย ค่าใช้จ่ายมากกว่า 1,400,000 เยน หรือ 371,000 บาท บวกกับการที่เขายังต้องซื้อเอกสารรถไฟที่เขาชื่นชอบ และอนิเมะเป็นประจำอีกด้วย ซึ่งมีค่าใช้จ่าย 300,000 เยน หรือ 79,600 บาทต่อปี ในจำนวนนี้ยังไม่รวมเงินที่เขาจะใช้ในการทำสารคดี และเงินที่เป็นหนี้พ่อแม่อีกด้วย ดังนั้นใน1ปีนั้น รายได้ของเขาไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย หากเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ เงินแค่นี้ไม่เพียงพอแน่นอน ซาโตะจำได้ว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาเพิ่งเรียนจบ ด้วยความช่วยเหลือของพ่อแม่เขาได้ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตไว้ ดังนั้นเขาจึงถอนเงินออกมา ก่อนที่ประกันจะหมดอายุ เขาได้เงินคืนมาทั้งหมด 540,000 เยน หรือ 143,000 บาท เขาเอาไปจ่ายหนี้ที่ค้างไว้ 350,000 เยน หรือ 92,900 บาท แล้วก็เหลือเงินสำรองไว้ส่วนหนึ่ง ซาโตะตัดสินใจลดงานสารคดีที่ไม่มีรายได้ลงไป แล้วไปหางานพาร์ทไทม์ทำ เขาก็ยังคงไม่คิดที่จะหางานทำอย่างเป็นทางการ อีกทั้งเขายังได้ก้าวผ่านก้าวที่สำคัญที่สุด โดยย้ายออกจากบ้านของพ่อแม่ที่เขาอยู่มาเกือบ 40 ปี แล้วไปเช่าห้องอยู่ข้างนอก ค่าเช่ารายเดือนของห้องนี้คือ 28,000 เยน หรือ 7,468 บาท ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็ก แต่นี่ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของซาโตะ ในปี 2019 เกิดคดีฆาตกรรมประหลาดขึ้นในโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากชายชราชาวญี่ปุ่นวัย 76 ปีคนหนึ่ง ทนไม่ไหวที่ลูกชายวัย 44 ปี เกาะที่บ้านกินมาเป็นเวลานาน จึงจบชีวิตลูกชายของตัวเอง ในขณะที่ถูกจับกุม ชายชราคนนี้บอกว่า เพื่อไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ฉันจึงต้องทำแบบนี้ ชายชราวัย 76 ปีคนนี้ เคยเป็นอดีตข้าราชการระดับสูงของญี่ปุ่น มีชื่อว่า คุมาซาวะ ฮิเดอากิ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว สถาบันการศึกษาชั้นนำของญี่ปุ่น หลังจากเรียนจบก็เข้าสู่โลกของการเมืองญี่ปุ่น เคยรับตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่ง มีปลัดกระทรวงเกษตร ป่าไม้ และประมง เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำสาธารณรัฐเช็ก และคนที่ถูกฆ่าก็คือลูกชายแท้ๆของเขา คุมาซาวะ เออิจิโร่ ว่างงานมาเป็นเวลานาน ทำไมทายาทที่ครอบครัวชนชั้นสูงในญี่ปุ่นเลี้ยงดูมาถึงเป็นแบบนี้ สิ่งนี้ต้องเริ่มพูดตั้งแต่คุมาซาวะ เออิจิโร่ ผู้เป็นลูกชายเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีที่2ของมัธยมต้นนั้น เออิจิโร่ก็ได้เจอการถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมในโรงเรียน เหมือนที่นักเรียนหลายๆคนเคยเจอมา แต่เขาก็ไม่ได้ขัดขืน และไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่และคุณครู ลูกชายกลับบ้านก็เอาอารมณ์โกรธแค้นนี้ไปลงที่แม่ของตัวเอง และพ่อก็มักจะไปทำงานข้างนอกตลอดทั้งปี นี่จึงเป็นโอกาสในการลงมือของเออิจิโร่ เนื่องจากแม่รักเขามาก จึงไม่ค่อยบอกเรื่องนี้กับพ่อ เออิจิโร่ก็ยิ่งเปลี่ยนไปใช้ความรุนแรงมากขึ้น บนร่างกายของแม่จึงมีแต่บาดแผล ครั้งหนึ่งสิ่งเหล่านี้ถูกพ่อพบเห็น หลังจากที่กลับบ้านมาจากการเดินทางไปทำธุรกิจ เออิจิโร่ยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่ง แต่น้องสาวก็อยู่ภายใต้การกดขี่ของพี่ชายเช่นกัน แฟนที่คบกันตอนไปโรงเรียนก็ถูกพี่ชายทำลายเช่นกัน ในที่สุดก็ต้องจบทุกอย่างลงด้วยความสิ้นหวัง เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งเลยทีเดียว วันเวลาเช่นนี้ยืดยาวมาจนกระทั่งเออิจิโร่เข้าเรียนมหาวิทยาลัย พ่อให้เขาย้ายออกไปอยู่ข้างนอก แต่ลูกชายไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวได้เลย เขาจึงลาออกตั้งแต่ชั้นปีที่1 หลังจากนั้นก็ไปเรียนสาขาแอนิเมะที่ตัวเองชื่นชอบ กว่าจะเรียนจบก็ยากมากแล้ว อีกทั้งยังหางานใดๆไม่ได้เลย พ่อจึงต้องเช่าบ้านในโตเกียวให้เขาหลังหนึ่ง และกำหนดวันจ่ายค่าครองชีพให้เขาทุกๆเดือน อีกทั้งจะไปเยี่ยมลูกชาย2 ครั้งในทุกๆเดือน ช่วยเขาทำความสะอาดห้อง จ่ายบิลให้เขา และยังพยายามสื่อสารกับลูกชาย หวังว่าเขาจะยืนหยัดขึ้นมา แต่เออิจิโร่กลับมองเห็นว่าความช่วยเหลือของพ่อแม่เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล งานง่ายๆก็ไม่ยอมทำ จะดูอนิเมะอยู่ที่บ้านทั้งวัน แม้กระทั่งตัดผม อาบน้ำ และทิ้งขยะ ก็ต้องรอจนกระทั่งพ่อมาหาเขาในทุกๆเดือน กระตุ้นให้เขาทำ เนื่องจากญี่ปุ่นมีกฎเข้มงวดเรื่องการแยกขยะ เออิจิโร่ก็ไม่ทิ้งขยะ ไม่ก็ทิ้งขยะยุ่งเหยิงไม่ทำตามเวลาที่กฎกำหนด จนถูกเพื่อนบ้านร้องเรียนและแจ้งความหลายครั้ง ระหว่างนั้นจึงได้มีการเปลี่ยนห้อง 5-6 ครั้ง ท้ายที่สุดพ่อไม่มีวิธีใดแล้ว จึงทำได้เพียงรับเขากลับบ้าน เออิจิโร่ในตอนนี้ได้ใช้ชีวิตภายใต้การช่วยเหลือของพ่อมา 22 ปีเต็มแล้ว เขาไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้แล้ว โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับแม่ของตัวเอง ในวันที่2ที่เออิจิโร่ย้ายกลับมาบ้าน จู่ๆแม่ก็ได้ยินเสียงลูกชายตะโกนร้องอยู่ในบ้าน พูดว่าพ่อจบมาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว อีกทั้งยังเป็นข้าราชการ เงินเกษียณอายุก็สูง สามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นตอนที่เขากลับมาบ้าน เออิจิโร่เริ่มต้นพูดกับพ่อและพูดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำร้ายพ่อ ดังนั้นพ่อจึงหนีออกมาจากบ้าน แต่กลับไม่ได้ไปแจ้งความ ตอนค่ำก็แอบโทรศัพท์ไปหาภรรยาเพื่อสอบถามสถานการณ์ ภรรยาบอกว่าลูกชายเหมือนคนที่บ้าไปแล้ว เธอจำเป็นต้องคุกเข่าอ้อนวอนเขาถึงจะปล่อยเธอไป ช่วงค่ำเวลา 20:30 น.พ่อกลับมาที่บ้าน เพื่อคุกเข่ายอมรับผิดกับลูกชายจริงๆ แต่ในคืนนั้นเขาเข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาเกี่ยวกับโทษของคดีทำร้ายร่างกายเป็นต้น และทิ้งจดหมายลาตายให้ภรรยา1ฉบับ ให้ภรรยาเอาเถ้ากระดูกไปโปรยในทะเล หลังจากที่เขาและลูกชายเสียชีวิตไป เพราะว่าตอนนี้คุมาซาวะ ฮิเดอากิ เตรียมตัวจะจากไปพร้อมกับลูกชายแล้ว ในวันถัดมาเนื่องจากโรงเรียนประถมในบริเวณใกล้เคียงมีการจัดงานกีฬาสี เอจิโร่หงุดหงิดมาก และกำลังจะเป็นบ้า ตอนที่พ่อมาที่ห้องรับแขก เอจิโร่ก็บอกกับพ่อว่า หากยังมองมาอีก ฉันจะทำร้ายคุณ ในตอนนี้พ่อก็ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็ได้หยิบเครื่องมือขึ้นมา ลูกชายก็ทรุดตัวลง จนกระทั่งลูกชายแน่นิ่งไป ต่อมาพ่อจึงยอมมอบตัว คดีนี้ทำให้ทั้งญี่ปุ่นช็อกมาก ผู้พิพากษานั่งบนบัลลังก์แล้วถามเขาว่า หากให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะทำแบบนี้อยู่ไหม พ่อบอกว่าฉันยังคงทำแบบนี้อยู่ เพราะฉันไม่อยากสร้างปัญหาให้สังคม คดีนี้ทำให้คนเริ่มเห็นใจพ่อ ผู้พิพากษายังให้โทษที่เบากว่าตามปัจจัยต่างๆ เช่น อาชญากรรมในวัยชรา สุดท้ายคุมาซาวะ ฮิเดอากิ ถูกตัดสินโทษจำคุก 6 ปี เป็นเพราะลูกชายทำให้ภรรยาของเขาเป็นโรคซึมเศร้า ลูกสาวก็ไม่มีแล้ว ชีวิตของเขาพังทลายหมดแล้ว หากไม่ใช่เพราะลูกชาย เดิมทีเขายังสามารถขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นในการเมืองญี่ปุ่น ในบรรดานีทในญี่ปุ่น นีทวัยกลางคนก็มีจำนวนไม่น้อย แต่นีทที่อายุเกือบ 70 ปีนั้น ช่างทำให้คนประหลาดใจเป็นอย่างมาก มีรายการหนึ่งที่ดังมากในประเทศญี่ปุ่น ชื่อว่าฉันจะตามคุณกลับบ้านได้ไหม ก็คือจะมีการเชิญคนธรรมดาทั่วไปมา แล้วก็ให้ทีมงานของรายการตามไปถ่ายทำที่บ้านของพวกเขา และตัวเอกในครั้งนี้ก็คือนีทคนหนึ่งที่มีชื่อว่า มาเอดะ โยชิฮิสะ เขาอายุ 68 ปีแล้ว เป็นทายาทมหาเศรษฐี ถึงแม้พ่อแม่เขาจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่เขาก็พึ่งพามรดกที่พ่อแม่ทิ้งเอาไว้ให้ในการใช้ชีวิตจนมาถึงตอนนี้ ตอนที่อยู่บนรถแท็กซี่ เขาได้พูดกับทีมงานว่า บ้านของฉันเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งมาก พวกคุณไม่ต้องตกใจไปนะ เมื่อมาถึงที่บ้านของมาเอดะ ทีมงานก็พบว่า เนื่องจากต้นไม้และหญ้าหน้าประตูไม่ได้ทำความสะอาดมานานหลายปี ประตูใหญ่ของบ้านจึงมีใบไม้ปิดบังไว้สนิท ต้องลอดผ่านใบไม้ไปถึงจะไปถึงหน้าประตูได้ รู้สึกเหมือนว่ากำลังอยู่ในป่าฝนเขตร้อน หลังจากการเดินทางที่ยากลำบาก ในที่สุดก็เปิดประตูได้ สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนคือห้องเก็บขยะ ข้างในมีขยะแต่ละชนิดกองเต็มไปหมด มีกล่องข้าวที่กินเหลือไว้ ขวดเครื่องดื่ม กล่องใส่ไข่ และยังมีกองกล่องนัตโตะอีกด้วย มาเอดะยังโชว์ที่นอนของเขาให้นักข่าวดูอีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือการหาพื้นที่เล็กๆในกองขยะนั้นเพื่อนอนลงไป นักข่าวถามว่าจานของวัตถุที่ไม่รู้จักที่อยู่ในห้องนั้นคืออะไร มาเอดะบอกว่านั่นคือเปลือกส้ม ใช้เพื่อดับกลิ่นมือได้ง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อ มาเอดะบอกว่าในชีวิตนี้เขาเคยทำงานแค่4 ปี การใช้ชีวิตส่วนที่เหลือก็พึ่งพาความช่วยเหลือของพ่อแม่ หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตไป เขาได้รับมรดกและบ้านหลังนี้มา และในตอนที่ให้สัมภาษณ์นั้น มาเอดะก็ยกเท้าขึ้นมาตลอดเวลา ลองนึกดูว่าสภาพแวดล้อมในห้องนั้นแย่แค่ไหน นักข่าวถามว่าเขาใช้เงินไปเท่าไหร่ในแต่ละเดือน มาเอดะบอกว่าแค่ใช้จ่ายประมาณ 50,000 ถึง 60,000 เยนต่อเดือน หรือ 13,330 ถึง 16,000 บาท ต่อมานักข่าวก็ถามอีกว่า เงินที่พ่อแม่ทิ้งเอาไว้ยังพอใช้อยู่ไหม มาเอดะคิดไปคิดมาแล้วพูดว่า อาจจะสามารถใช้ได้อีก 7-8 ปี ดูเหมือนว่าพ่อแม่จะทิ้งเงินไว้ให้เขาไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าเช่นนั้นต่อไปจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร งั้นก็ขายที่ดินบ้านไปซะ มาเอดะพูด แต่เขาบอกว่าพ่อแม่ของเขาไม่อยู่แล้ว น้องสาวก็ไม่อยู่แล้ว ทุกคนที่เขารู้จักก็ไม่อยู่แล้ว แล้วจะใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร หลังจากที่ทีมงานได้สัมภาษณ์มาเอดะแล้ว ก็ช่วยเขาทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง กำจัดขยะออกไปได้ 500 กิโลกรัม แต่ครึ่งปีต่อมาที่ไปสัมภาษณ์เขาอีกครั้ง ก็พบว่าบ้านของมาเอดะก็กลายสภาพเป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว การจะเปลี่ยนความเคยชินในการใช้ชีวิตของชายวัยชรา 68 ปีนั้น ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นี่ส่วนใหญ่มาจากตระกูลที่ยอดเยี่ยม การที่ในวัยเด็กพ่อแม่ดูแลลูกมากเกินไป จะทำให้พวกเขาสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างอิสระไป แต่คนเราจะต้องพบกับความพ่ายแพ้อยู่เสมอ ถึงจะเข้มแข็งขึ้นมาได้ เอาละค่ะ เนื้อหาของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย